สวัสดีครับ พบกับ TKrangers นะครับ มาพบกันในวันปิดลีก PVP นะครับอ่ะ ruby ได้มานะครับ เพิ่ม rate นะครับ4ทุ่มคืนนี้เพราะว่าเพิ่ม rate เนี่ยมันจะเป็นตอนปลายเดือนนะครับ เน้นย้ำนะ เพราะว่ารอบนี้ผมบอกไปแล้วนะครับว่ามันดันเปิดตั้งแต่ 30 นะครับ เปิดกาชาไปหมดแล้วนะครับวันนี้ก็ยังเห็นเปิดกันค่อนข้างจะเยอะนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ ตัวน้อย ruby น้อยไม่มั่นใจครับ รอเพิ่ม rate ก็จะเป็น4ทุ่มนะครับ ส่วนจะเป็นคู่เทพไหมไม่รู้เขาไม่ได้แจ้งมานะ จะเป็นคู่เทพหรือคู่บิดหรือเปล่านะครับ ส่วนเกียร์เนี่ยลุ้นว่าจะเป็น แต่มันต้องสลับคู่ใช่แล้วมันต้องสลับคู่นะ มันจะเป็น 8 คู่ 7 นะครับ ซึ่ง 7 รอบนี้นะผมว่าเกียร์ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ 8 เนี่ยก็ยังต้องทดสอบอยู่อ่ะเดี๋ยวรอรู้แล้วกันว่าคืนนี้จะเริ่ม <coughs> ด้วยอัพแสงไหมหรือว่าจะเป็นเริ่มด้วยอัพไฟเสียงอาจจะไอ้นี่หน่อยนะ เมื่อคืนดูซีรีส์7ตอนรวดเลยนะครับ โอ้โห สงคราม เอ็กเพรสอ่ะขอให้ใครได้ดูนะ โอ้โห มันซัดยาวเลย 7 ตอนนะครับ มาเดี๋ยวเปิดกาชาดูนะครับ ด้วยภาพรวมตอนนี้นะครับ จากคอมเมนต์ต่างๆ คือผมยังไม่ได้ทดสอบนะ ยังไงก็ต้องทดสอบนะครับ คือเกียร์เนี่ยอาจจะยังต้องใช้การทดสอบมากหน่อยนะครับ เพราะว่าการเจาะทักษะเนี่ยมันคือลบล้างค่าต้าน skill นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันพ่วงกับโดนแน่นอนกับ Ranger ที่แบบ damage โหดเนี่ยมันอาจจะยิงหายได้เลยนะครับ แต่ว่ายังต้องทดสอบนะ เพราะผมก็ยังไม่ค่อย ไว้ใจกับพวกค่าเกียร์นะ พวกลดความเสียหายอะไรพวกนี้คือพอทดสอบแล้วนะผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ แต่อันนี้ยังไม่ได้ทดสอบไม่รู้ว่ายังไงครับ ส่วน Ranger ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าคือผมมันพยายามจะสอนมาโดยตลอดว่าถ้า Ranger มันเก่งโดยพื้นฐานเนี่ย combo เนี่ยไม่มีก็ได้ เพราะว่า combo ในทีมเนี่ย มีสัก 4-6 ตัวนะครับหลักๆเนี่ยผมว่ามันก็โหดแล้ว แล้วก็ตำแหน่งที่เหลือสักประมาณ 4 ตัวเนี่ยก็จะเป็น Ranger พวกเนี้ยที่มันเก่งนะครับโดยตัวมันเองแบบที่ไม่ต้องมี combo แต่ว่าส่วนใหญ่เนะอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือเล่นไม่นานเนี่ยก็จะยึดติด combo หรืออาจจะแบบว่าไม่มี combo จริงก็เลยอยากได้ combo อันนี้ก็โอเคนะเขาก็ไม่ผิดนะครับ เดี๋ยวเปิดกาชากันยังไม่เพิ่ม rate แต่อยากลองนะครับเพราะว่าสูตร search ส่งมาเพียบเลยเดี๋ยวดูว่าจะออกหรือเปล่านะครับใครอยากจัด Ranger เกมแพ็คครับ ruby หมดตกกาชาหมดแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยนะครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2ด้วยนะคะแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณนะครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากๆเติมปุ๊บได้ปั๊บต้องร้าน The Sun Shop เลยนะครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ Line Facebook Google เปิลครับเติมถูกครับมีแค่ iOS นะทางร้านมีบริการเปิดกาชาครับสำหรับคนที่มีแต่ Android ล้วนๆเติม ruby แพ็ค ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้าน The Sun Shop ฝากทางร้านเปิดกาชาได้เลยนะครับส่วนโปรโมชั่นพิเศษเดือนนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมครับยอดเติมครบ 5,000 บาทนะครับในเดือนนี้นะครับแล้วก็การเติมครั้งถัดไปก็จะได้เป็นราคา VIP คือถูกมากๆนะครับไปดูที่ร้านค้าได้เลยสอบถามร้านค้าได้เลยนะแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2ด้วยราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณครับใครพร้อมไปจัดได้เลย ขอให้ได้ Ranger เกมแพ็คจำแจกจากร้าน The Sun Shop นะครับ บทสรุปคร่าวๆก่อนนะเพราะว่ายังไม่ได้ทดสอบครับแล้วผมติดภารกิจ วันอาทิตย์ด้วยนะครับคือแล้วมันปิดลีกพอดีผมไม่แน่ใจว่าจะได้ยืม ID ใครมาทดสอบไหมแล้วก็ reset ลีกจะแบบว่าได้เที่ยงคืนหรือเปล่านะครับฉะนั้นถ้าเกิดได้เดี๋ยวจะทำคลิปรีวิววันอาทิตย์นะครับภาพรวมก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นกระแสที่ดีนะว่าแบบเฮ้ยพอจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วว่าถ้าเกิด Ranger เก่งโดยพื้นฐานไม่ต้องมี combo เนี่ยมันโอเคนะครับ ตัวไทโยเนี่ยจะคล้ายๆกับไมกี้1ก็คือเป็น damage ว่องไวไม้นะครับแล้วก็มี reset skill นี่นะครับมี reset skill นะครับซึ่งมีทีมผมบอกแล้วว่าก็ดีครับตัวนี้นะอันนี้คือผมบอกก่อนเป็นข้อมูลที่ได้มาดูมานะครับ damage ทะลุนะครับไม่ข้ามตีแรงอยู่นะครับแต่ว่า damage ของว่องไวก็จะประมาณนี้นะครับก็ประมาณไมกี้นั่นแหละอย่างที่บอกแรกๆครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับส่วนตัวนี้คือตัวหลักเลยนะครับเป็นตัวโหดในรอบนี้ซึ่งผมบอกตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับว่าถ้าสุดท้ายมันใช้ดีโดยตัว Ranger นะครับอาจจะมีค่าแฝงนู่นนี่นั่นแต่ยังไม่รู้นะผมว่าตัวนี้จะติด meta ได้ไม่ยากเย็นเลยนะครับเพราะว่าบน top ตำนานเนี่ย9 max ยิ่งบวกเกียร์ใหม่ด้วยผมว่าตัวนี้น่าจะโกงเลยนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่ตีแรงยืนไกลยิงข้ามเห็นเขาว่ายิงข้ามกันนะเราก็ไล่เวทไวด้วยครับตัวทายโยก็ไล่เวทไวด้วยครับมันก็เลยเป็นแบบข้อดีหมดเลยแรกก็ไม่ได้ใช้เยอะมากครับใครมีตัวชิองขอให้ per max ก่อนนะครับยิ่งถ้าเกิดมีเกียร์ใหม่ด้วยจะยิ่งดีมากนะ ผมจะทดสอบดูว่าเฮ้ยมันจะยิงหนักแค่ไหนซึ่งเกียร์ก็ใส่ได้หมดแหละเดี๋ยวค่อยไปดูเกียร์นะตัวนี้ผมว่าค่อนข้างเจ๋งส่วนนี้ผมอธิบายความนิดนึงนะครับ คือมีคนที่ ผมคือก็ใช้คำว่า โต้แย้งสอบถามเป็นการพูดคุยอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ได้เก่งผมไม่ได้รู้ที่สุดนะครับแต่ว่าไอ้บั๊กต่างๆในเกมที่ผมแบบว่าคิดว่าเฮ้ยมันผิดปกติจากสมมุติฐานผิดจากความเป็นจริงไปอย่างเงี้ยผมก็จะคิดว่ามันเป็นบั๊กแล้วตอนนี้ 100% ทุกอย่างในเกมที่ผมบอกว่ามันเป็นบั๊กแน่ๆขึ้นอยู่กับว่ามันจะแก้หรือเปล่านะครับสุดท้ายมันได้แก้หมดเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะนานแค่ไหนอย่างตอน Re:Zero เนี่ยผมก็บอกแล้วว่าเฮ้ยอันนี้ผิดปกติใครมันจะเขียนโค้ดประหลาดว่าแบบตัวว่องไวก็คือเลมเงี้ยต้องวางไหวพริบและยิ่งวางไหวพริบไหลตัวคลิจะยิ่งหนักขึ้นใครอยากรู้ไปย้อนดูแล้วกันรู้กันอยู่แล้วครับตัว เอมิเลียไหวพริบให้วางว่องไวมันดูประหลาดผมว่ามันดูประหลาดไปครับสุดท้ายเนี่ย พอมีโอกาสก็ได้ส่งข้อมูลไปยังผู้พัฒนาเขารู้ครับว่าแบบมันมีปัญหาเพียงแต่ว่าเขาปล่อยเพราะว่าบอกอยากให้มันโหดมั้งไม่รู้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยู่ปีหนึ่งปีหนึ่งปีหนึ่งเป๊ะๆเลยแล้วก็ตัดออกนะครับแต่ว่าไอเนี่ยมันอยู่2ปีแล้วนะครับเพราะว่าโคลนนิ่งเวอร์ชันแรกเนี่ย30 เปอร์ที่ยังไม่ใช่เวอร์ชันบวกเนี่ยมันเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมูลหุ่นไลกาซึ่งมาเมื่อกรกฎาคมปี66ก็จะ2ปีแล้วยังติดอยู่เหมือนเดิมคือตรงนี้ผมตั้งสมมติฐานคือตัวนี้มันจะสามารถ cancel แร่พันธุ์ได้นะทั้งโคลนนิ่งเวอร์ชันธรรมดาและเวอร์ชันบวกครับคือผมตั้งสมมติฐานไว้ว่ามันเป็นบั๊กเพราะว่า1นะครับถ้า มันเป็นแบบนี้จริงๆตั้งใจให้เป็นแบบนี้จริงๆเนี่ยทำไมถึง ทำความสามารถ ต่อต้านเพิ่มแร่มาทั้งที่อันนี้มัน cancel ได้เลยนะแต่ว่าโอเคอันนั้นก็เป็นไปได้ว่าก็ทำแยกออกมานะครับแต่ว่าถ้ามัน cancel เพิ่มแร่พันแล้วไม่ cancel หยุด5ได้ด้วยล่ะ cancel หยุด5ไม่ได้นะคืออย่างน้อยๆมันติด5วิใช่ไหมสมมติ cancel แล้วแบบเอ้ย2วิ3วิก็มีผลทำไม cancel หยุด5ไม่ได้ทำไมเจาะจงว่าต้องไป cancel เพิ่มแร่พันธุ์นะครับแล้วก็ความการตีความเนี่ยเขาไม่เขียนเลยนะครับดูนะครับไม่เขียนเลยในข้อมูลเชิงลึกการเขียนโค้ดเนี่ยมันเจาะมาดูได้ว่าแบบเฮ้ยเขาเขียนโค้ดอะไรเป็นพิเศษก็ไม่มีนะครับฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่ามันเป็นบั๊กคือเงื่อนไขเนี่ยมันปล่อยตัวแล้วไม่ใช้แร่ธาตุอันนี้ถูกต้องนะแต่ว่ามุมมองผมเนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยแร่พันเนี่ยหรือแร่เพิ่มแร่300เนี่ยมันต้องติดกับ Ranger ตัวนั้นอยู่สมมุติว่าชีองโดนติดเพิ่มแร่พันอยู่ใช่ไหมแล้วผมใช้ชีองอีกตัวหนึ่งมานะครับแล้วก็โคลนตัวมันเองมัน cancel เฉยเลยก็คือกลายเป็น เพิ่มแร่หายไปเลยจริงๆเพิ่มแร่มันควรจะต้องติดตัวอยู่มัน จะหายไปได้ก็ต่อเมื่อต้องกดปล่อยตัวนะต้องเสียแร่แต่เกิดโคลนเนี่ยไม่ผิดนะเพราะว่าเขาเขียนไว้แล้วครับว่าตัวที่โคลนจะไม่เสียแร่ธาตุนะครับแล้วไม่มีผลกระทบต่อการสร้างตัวเพราะว่ามันจะปล่อยตัวได้ทันทีตรงนี้ผมบอกว่ามันเป็นบั๊กแน่ๆแต่อย่างที่บอกผมไม่แจ้งผู้พัฒนาหรอกนะเพราะว่า จะใช้ผมใช้ว่าผมก็จะใช้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเปิดก่อน แล้วเดี๋ยวเปิดเกียร์นะครับคือเกียร์เนี่ยมันเป็นเกียร์ค่าใหม่นะครับยังต้องรอเวลาการทดสอบอยู่นะครับแต่ผมมองว่ามันก็ตรงตาม step ที่เขาก็บอกผมมาโดยตลอดนะครับว่า เขาต้องการให้มีการยิงตายกันง่ายมากขึ้นนะมันจะได้ไม่ lag ไม่ค้างไม่กระตุกเพราะว่าเดี๋ยวนี้ Ranger คือเรา9 max นะครับเราปล่อยตัวไวกันนะ นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ ทำให้อาการค้างอาการ lag อาการกระตุกเนี่ยเยอะนะครับ มันก็เลยแบบว่าต้องมีพวกแบบนี้ออกมาครับฉะนั้นนะผมถึงบอกว่า Ranger ทาง damage เนี่ยมีไว้ในทีมเนี่ยสบายบอกเลยครับมันก็ทำให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ นะฉะนั้นนะอย่างที่บอกว่าบอสมืดมันก็คือเป็นธาตุกลางนะครับ ยิงแสงก็หนักกว่าเดิมยิงน้ำไม้ไฟ1ต่อ1ก็จริงแต่ถ้าตัวมันแบบมีอัพมืดอีกนะครับ ก็ตัวใครตัวมันนะ และยิ่งรอบเนี้ย เห็นมีหลายคนบอกแล้วแต่ผมยังไม่ได้ทดสอบนะครับคือยืมทดสอบก็ติดปัญหาเรื่อง ID ยังเข้าไม่ได้เนาะนะครับก็ อย่างเบาล็อกนี้ได้เกียร์ใหม่เข้าไป นะครับอัพแสงนะครับ ลบต้าน skill คือตามหลักการเขาเขียนว่ามันคือลบล้างค่าต้าน skill ใช่ไหมหมายความว่าค่าต้าน skill เนี่ยถ้าติดนะติดค่าเกียร์เนี่ยค่าเกียร์มัน20 เปอร์นะครับ ค่าเกียร์20 เปอร์สมมติพอมันติดปุ๊บเนี่ยก็คือต้าน skill ของ Ranger ตัวนั้นๆหรือทุกตัวที่โดนยิงเนี่ยมันจะกลายเป็นศูนย์เลยหมายความว่าโดนนะ ไม่ใช่ดิมันต้องติดโดนแน่นอนพร้อมกันด้วยเพราะว่าถ้าสมมติไม่ติดโดนแน่นอนไปติดค่าเกียร์ลดต้าน skill ใช่ไหม Ranger มันอาจจะยังหลบ skill ได้นะครับก็คือไม่โดนถ้าเกิดติดโดนแน่นอนพร้อมกันอีก ก็เข้าครับแล้วก็อาจจะตายได้ทันทีในกรณีที่ Ranger ตีหนักมากๆอันนี้มันก็เลยต้องทดสอบนะ แต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะต้องมีอะไรแปลกๆแหละไม่งั้นเนี่ยเรานึกภาพดูครับบน top ตำนานเนี่ยโหปล่อยตัวมา 20-30 ตัวแล้วจะมายิงกันทีเดียวหายกฝูงมันก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะผมว่ามันน่าต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ ไม่ได้ถึงขั้นโหดขนาดนั้นนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะได้ค่าเกียร์หลบ skill แน่นอนอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะยากผมบอกไปแล้วคือมีคนแบบอยากให้เห็นความสามารถอยากให้เห็นค่าเกียร์นะมาเป็นปีแล้วนะแต่ผมคิดว่ามันยากเพราะว่ามันย้อนแย้งกับสิ่งที่เกมจะทำก็คือ จะต้องการให้มีการทำ damage หนักๆนะครับหรือมีความสามารถมี skill ทำให้ศัตรูเนี่ย ปล่อยตัวได้ยากขึ้น เพราะว่ามันจะส่งผลต่อเกมเยอะอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสเปคมือถือแต่ละคนไม่เหมือนกันครับอาจจะแบบว่า ผมเปิดหมดเลยแล้วกัน ID นี้ผมอยากได้ด้วยนะครับ เกียร์เดี๋ยวเปิดทีนึงเกียร์เดี๋ยวเปิดทีนึง ฉะนั้นเพื่อนๆเห็นไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะเรื่องของ bug ความสามารถครับมันก็ได้กลายเป็นตัวที่ทั้งคู่เลยนะคู่เทพนะครับทั้งตัวของชิองนะครับแล้วก็ตัวของไทโยนะครับกลายเป็นว่าถ้าปั้นสุด9ดาว max เราได้ต่อต้านหยุด5เนี่ยเขาก็จะต่อต้านได้ทั้งหยุด5นะครับแล้วก็สามารถที่จะ cancel แร่พันธุ์ได้ด้วย กลายเป็นครบองค์ไปเลยครับกลายเป็นตัวที่ไม่ต้องมี combo แต่เป็นตัวที่ต่อต้านทั้ง2 combo โหดได้เลยนะครับ แล้วก็ Ranger ก็ ใช้ดีโดยพื้นฐานแหละ ถามว่าจะมาแทนเมกุมินไหมมันเมกุมินมันก็ยังมีหยุด5นะคือเราต้องมองถึงจุดขายด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นทีม top ตำนานเนี่ยผมใช้คำว่าก็ไม่แน่อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าเป็นทีม top ตำนานเนี่ย เขาจะต้องคัด Ranger ตัวที่คล้ายๆกันออก ไม่รู้ว่าหวยจะไปออกที่ตัวไหนครับถ้าเกิดเขาเน้นใช้หยุด5ก็ยังต้องเป็นเมกุมินหรือก็ใช้คู่ไปสิก็ไม่ได้มีปัญหาเลยนะสมมติผมมีผมก็ใช้คู่ครับเพราะว่าเราอยู่แบบลีกทั่วๆไปนะตัว Ranger ไม่ได้เยอะนะครับตัว9 max นี่คือเราอาจจะแบบโหเน้นคัดมานานนะครับ รอบนี้ผมชั่งใจอยู่เยอะมากเพราะผมไม่รู้ว่าเกียร์มันแบบว่าโหดในเบอร์ไหนนะ แต่ว่าผมจะเปิดเกียร์ครับ โอ้โห Ranger ไม่ออกเลย รอเพิ่ม rate ดีกว่า TK ไปเปิดตอนนี้ อาจจะน่าเอาเปิดรอบนึงก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวรับ ruby PVP ค่อยตัดสินใจนะครับว่าจะมาเปิด Ranger หรือว่าเกียร์นะครับคือยังไงผมก็ต้องการได้ Ranger มารีวิวนะ มีไว้ก่อนนะครับเกียร์เดี๋ยวยืมได้ <laughs> แต่ขอก่อนนะ ได้ไหมแสงเลยโลภมาก โอ้โห เมื่อคืนดันดูซีรีส์ครับผมไม่ได้เปิดตอนกลางคืนนะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีสำหรับผมนะเดี๋ยวดูบนท็อปตำนานนิดนึงครับว่ามีการปั้นมาทดสอบหรือเปล่าแต่ผมมาบอกแล้วนะผมคิดว่า น่าจะ มีการปั้นชีองมาเล่นนะครับอย่างน้อยก็ต้องทดสอบครับอย่างน้อยผมว่าก็ยังเก่งมากๆในเดือนนะมาแล้วครับนี่คุณวัดนี่คือเป็นสายทดสอบอยู่แล้วนะครับโอ้โหแล้วได้เกียร์โอ้โหแล้วเนี่ยคือได้เกียร์อย่างนี้เลยอ่ะ นี่เจาะทักษะนะครับ โอ้โหตึงเลยนะครับ Ranger มีฮิวเลือดเกียร์ก็เป็นค่าฮิวเลือดโอ้โหแล้วได้สุดนะอันนี้คือจบเลยนะครับ ผมว่าเกมนั้นเองก็ต้องใช้ด้วยนี่เห็นไหม คือผมบอกแล้วนะครับว่าเนี่ยแล้วใช้คู่กับมาซิลนะ ใช้คู่กับมาซิลผมว่ามันน่าจะคือมาซิลก็เป็นต้นฉบับโคลนบวกนะครับติด50 เปอร์นะโคลนธรรมดาติด30 เปอร์ครับแล้วถ้าเกิดแบบว่า patch มันส่งผลทำให้ติดดียิ่งขึ้นคือ patch มันส่งผลอยู่แล้วครับทำให้ความสามารถอะไรต่างๆติดนะครับแล้วดูครับก็ใช้คู่เมกุมินอย่างที่บอกไปแล้วไม่ได้แบบต้องเอาองค์เอาออกนะครับคุณกินก็ใช้ นะ ไม่เปิดคูณวัดไม่เปิดเกียร์ชิ้นใหม่ เอาเจาะนะใส่ให้กับล็อกอีกโอ้โหจะยิ่งโหดเดี๋ยวขอดูสัก10ทีมซึ่งผมบอกตั้งแต่วันแรกเลยแบบที่ยังไม่ทดสอบนะผมว่าถ้าเกิดใช้ดีโดยพื้นฐานเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมันน่าจะติดทีมได้ไม่ยากนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ย ก็ ถ้าเป็นท็อปตำนานเนี่ยผมว่าก็ไม่แน่นะคุณกินอาจจะแบบว่าเริ่มมีการเอาออกจากเกมตั้งรับมากขึ้นแต่เกมนั้นเองยังน่าจะต้องใช้อยู่นะครับอันนี้ยังไม่ได้ปรับทีมเขาก็ไม่ได้ใช้คุณกินนะส่วนเกมนั่นเอง เกมนั่นเองยังใช้อยู่นะครับควบคุมได้แต่ว่าเกมตั้งรับเนี่ยก็ ด้วยการโดน cancel นะแล้วก็การติดอัตราการติดนะมันก็จะมีผลต่อการจัดทีมนี่เริ่มเข้ามาแล้วอันนี้ก็ไม่มีคุณกิน นะครับแล้วก็ใช้ตัวชีองคือผมไม่ได้หมายความว่าคุณกินมันกากนะคือก็มีแหละนะครับคอมเมนต์ที่แบบไม่เคยดูคลิปช่องผมหรอกผมอธิบายไปหมดนะครับคนดูเขารู้กันหมดนะว่าแบบมันเป็นยังไงครับมันยังโหดอยู่ผมก็ยังเพิ่งแนะนำในคลิปล่าสุดนะครับว่าเพิ่มแร่พันธุ์ผมว่ามันยัง ถ้าสมมติมันยังอยู่ในช่วงติดดีนะผมว่ามันยังสร้างปัญหาได้เยอะมากในลีกทั่วๆไปนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ใช้คุณกิน นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ใช้ตัวใหม่ เดี๋ยวต้องรอดูแต่ผมว่าเดี๋ยวก็คงจะใช้ตามกันมาเต็มไปหมดนั่นแหละ อันนี้เหมือนกันครับไทจิไม่ได้หมายความว่ามันเก่งกว่าคุณกินนะคือแค่แบบหยุด5มันเป็นช่วงที่แบบตั้งรับแบบมันติดโกงมากๆนะครับบน top เขาอย่างที่บอกครับเขาสู้ละเอียดต่อสู้ละเอียด อ่ะโอเคครับน่าจะอันนี้คือด้วยยังใหม่อยู่นะ Ranger ยังใหม่อยู่น่าจะรอเพิ่ม rate กันคืนนี้แหละแต่ผมคิดว่าพวกนี้เขาก็น่าจะเปิดกันเนาะผมว่าเขาน่าจะเปิดกันแล้วล่ะนะ เดี๋ยวดูซิเปิดกันหรือยังนะครับหรือไม่ก็รอเพิ่ม rate แบบเอาชัวร์หน่อย นะคือจะต่อสู้คือเขาไม่ใช่ว่าแบบโอ้โห อ่ะยังไม่ได้เปิดอ่ะดูทรงแล้วน่าจะรอเปิดนะครับก็อย่างที่บอกบางคนก็อาจจะแบบรอเพิ่ม rate ดีกว่าแต่บางคนเขาแบบว่ามาถึงก็ใส่สุดซอย นะ นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ ค่าเกียร์ยังต้องได้รับการทดสอบก่อนนะครับแต่ผมว่ามันก็น่าจะโอเคอยู่แหละนะครับในจังหวะที่แบบติดพร้อมทุกอย่างแล้วแบบว่ามีการยิงหายแบบเกลี้ยงอยู่เดี๋ยวต้องรอไปสักพักหนึ่งนะครับแต่ผมก็อย่างที่บอกนะผมว่า เดือนนี้ Ranger ถือว่าค่อนข้างจะดีเน้นไปที่คู่เทพอย่างเดียวนะครับไทโยกับตัวของชิองนะครับอาจจะชอบจะอะไรยังไงจะทำ hyper max พื้นฐานก็ได้หรือจะ9ดาว max อันนี้แล้วแต่ความชอบซึ่งผมบอกไปแล้วว่าตัวที่มันพิสูจน์ได้แบบชัดเจนในยุคปัจจุบันนะยุคก่อนมันเห็นหลายตัวแล้วผมบอกแล้วมันมีหลายตัวไม่ได้มี combo เลยนะหนอนแสงตัวโหดไม่มี combo เลยในยุคที่ตัวอื่นโหดๆคนบ่นเหลือเกินนะครับแต่ว่าพอใช้จริงโหดมากแต่นั้นน่าเสียดายอันนั้น nerf ไวแล้วพอ nerf ปุ๊บก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมี combo ก็โหดได้ตัวพื้นฐาน Ranger นะครับมาพอมันโหดนะก็ใช้ดีนะครับแล้วก็เป็นตัว damage ทั้งคู่นะอ่ะก็ลองส่งมาให้รีวิวก่อนนะเดี๋ยวผมมีเวลาผมน่าจะรีวิวนะครับยิ่งถ้าเกิดได้ชีองบวกเกียร์นะครับหรือว่าตัวไทโยก็ได้นะเพราะว่าผมยังเปิดไม่ได้ก็น่าจะยืมรีวิวก่อนเดี๋ยวเราเพิ่ม rate คืนนี้ค่อยตัดตู้กาชากันนะครับใครจัดไปแล้ว ruby หมดตัวกาชาหมดนะ Ranger Gear Pack เดือนนี้ก็น่าจัดนะครับแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2ด้วยราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณครับก็เป็นร้านเติมเกมที่ปลอดภัยแล้วก็รวดเร็วมากๆครับเติมปุ๊บได้ปั๊บต้องร้าน The Sun Shop นะครับ ID ผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับผูกไลน์นะครับ Facebook Google Apple นะครับก็เติมได้หมดเลยครับ เติมถูกมีแค่ iOS นะทางร้านมีบริการเปิดกาชาให้นะครับสำหรับคนที่มีแต่ Android ล้วนๆนะครับเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คตั้งจากร้าน The Sun Shop ฝากทางร้านเปิดกาชาได้เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะลูกค้าที่มียอดเติมครบ 5,000 บาทในเดือนนี้บิลถัดไปรอบถัดไปก็เติมด้วยราคา VIP ซึ่งจะถูกมากๆครับสนใจสอบถามที่ร้านค้าได้เลยครับแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะครับ The Sun Shop ขอเป็นที่2ด้วยราคาแต่ขอเป็นที่1ในใจคุณนะครับใครพร้อมไม่จัดได้เลยขอได้ Ranger Gear Pack จำจากร้าน The Sun Shop นะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ